2 บาท พี่2 บาทไปเรา ไปครับสวยมากครับ เฮ้ยนี่ฮะ อัดฉีดเต็มถูกนะฮะ เต็มถังนะแบบนี้กำลังใจเต็มถังนะ เต็มที่นะเต็มที่นะ
คู่นี้ รับรองความมันนะครับ รับรองความมันนะทีมที่แพ้ยังไม่ตกรอบนะครับเรายังได้แข่งอีกนะครับแข่งในสายนะครับ
จิโก้อาชีเลยจิโก้อาชีเลย
วันนี้เราแข่งกัน 4 สายสายละ3 ทีมนะครับเราจะเอาที่1ที่2เข้าไป นะครับทำการไขว้กันนะครับในรอบ8 ทีมนะครับ คู่นี้ รับรองความมันนะครับทั้งสองคู่นะครับ
เสือไหม
ในสายตาของ
คำเตะเลยนะคำพื้น
ผู้บรรยายนะครับวันนี้คือทีมเต็งทั้งคู่นะครับทีมเต็งทั้งคู่นะครับ
ทีมเต็งเจอทีมเต็งนะครับ
ฝั่งเสื้อขาวนี่ดีกรีก็ไม่ธรรมดานะครับวันนี้แชมป์ ระดับแชมป์ประเทศไทยนะครับ อายุ17 ปีนะครับเสื้อขาว
แชมป์ประเทศไทยอายุ17ปีนะครับ
ฝั่งนี้ก็ คุณครูอานนท์ก็ แชมป์เก่านะครับสนามนี้นะครับทีมจากทีมลุงพลป้าแตนนะครับ
สีขาวนะครับด้านขวามือนะครับ
อันนี้คือแชมป์เก่านะครับ
ครับ
สำหรับคุณครูอานนท์นี่แชมป์4 สมัยแล้วนะคุณอานนท์นะ ห้วยน้ำเที่ยงนี่จัด4 ครั้งคุณครูอานนท์ได้แชมป์4 ครั้งแล้วนะครับ นี่สนามนี้นะครับ
ครับ
ส่วนเสื้อขาวนี่เป็น
ได้เลยได้เลย
จากทาง สารคามนะครับจาก มหาลัยการกีฬาสารคามนะครับ
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องตรงนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าจะไปทำหน้าที่ในการเก็บลูกตะกร้อครับ
เกมทีมครูอานนท์นี่ได้ตัวเตะ อันนี้ก็ เป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนนะครับน้องวายุนะครับ อันนี้ก็
มีรอบนึงครับผมเจอสองเด้งเลยนะพี่น้องไอ้เด้งแรกนั้น
ได้รับการสนับสนุนจากทาง ทีมลุงพลป้าแตนตลอดนะครับน้องวายุนะครับมีผลผลิตจาก
รับไม่ทันครับพี่น้องปากครึ่งจมูกครึ่งครับ ลูกที่สองครับผมยืน
สนามลุงพลป้าแตนนะครับน้องวายุทุกวันนี้ก็เป็น
ลุกยืนพอดีลูกตะกร้อเปี้ยมาพอดีเลยพี่น้องไม่ถูกครับพี่น้องแต่เลขเก้าอี้เนี่ย 138พี่น้อง
ดาวรุ่งที่น่าจับตามองของภาคอีสานนะครับ ตัวใน ตำแหน่งตัวทำนะครับ สำหรับรางวัลการแข่งขันนะครับ ทีมที่ ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับทางด้านลุงพล มอบให้พิเศษเพิ่มอีก 2,000 บาทนะครับ จากที่1 5,000 บาทก็กลายเป็น 7,000 บาทนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ ลุงพลป้าแตนด้วยครับครับผมสำหรับ
ครับ
การสนับสนุน
ก็ชนะเลิศนะครับ 7,000 บาทนะครับพี่น้อง
นักกีฬานะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ แล้วก็สนับสนุนถ้วย รางวัลนะครับ ปีนี้มีถ้วยรางวัล4ถ้วยนะครับ1 2 3 4จากผู้ใหญ่สุนทรเดชทองขอเสียงตบมือให้กับผู้ใหญ่สุนทรด้วยครับนี่ผู้ใหญ่นักพัฒนาของหมู่บ้านเรานะครับ ผู้ใหญ่สุนทรนะครับทุกงานนะครับจัดมา4ครั้งก็ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนทุกงานนะครับ ทุกครั้งนะครับ ปีนี้ก็เช่นเคยนะครับแต่ว่าปีนี้ไม่มีซอยจุนะผู้ใหญ่นะ ปีที่แล้วเรามีซอยจุนะครับที่
ติดนะครับ ติดนะครับติดลิขสิทธิ์นะครับผม
สี่แยก
แต่ว่าเปิดให้พี่น้องได้ฟังได้ดูนะครับ
สี่แยก เราทำที่ศาลากลางบ้านนะครับครั้งล่าสุดนะครับมีซอยจุ
เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่เก็บลูกตะกร้อเด้อพี่น้องเด้ออาจจะไม่ได้บรรยายเด้อ
เลี้ยงด้วยนะครับ หลังจากเสร็จคู่นี้นะครับก็จะเป็นมาดามเมบีพบกับราชวัฒน์สกลนครเอนะครับ
โอ
ให้
้
ทำการวอร์มร่างกายเลยนะครับ
ลีลาพี่น้องเลยสุดยอดเลยนะครับ
เสร็จคู่นี้เราก็จะ
ทีม
ต่อในคู่มาดามเมบีพบกับราชภัฏสกลนครเอ
แชมป์ 17 ปีนะครับพี่สีขาวนะครับพี่น้อง
นะครับ
เป็น สนามกีฬาแบบวัดๆนะครับพี่น้องแต่ว่านักกีฬานี่ระดับประเทศเลยพี่น้องเลย
ต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อระหว่างทีมลุงพลป้าแตนพบกับทีมมาดามเมย์ผลการเสียงลุงพลป้าแตนเป็นฝ่ายส่งลูกนักกีฬาประจำที่ครับ
เดี๋ยวรอผลงานเพลงสร้างสกอนมาสิจัดให้ หัวอกใจ แล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆครับวันนี้ทีมงานเจ้าภาพ
ไประวังขยับก่อนนะเบิ้งดีๆตะกร้อว่าเขาจ้องลูกๆหรอก นี่เขาขา
4-8
บ้านใหม่ เงินหลังใหญ่หลังงาม
มาดามเมย์ได้แต้ม
ผู้ใดเข่าใส่เลยผู้ใดเข่าใส่เลย